อ่าดูนาฬิกาตอนนี้นะครับผมมีหลายรูปแบบมาก ซึ่งมีวิธีการ สอง แบบเปลี่ยนจากแอป แล้วก็เปลี่ยนภาพของตัวเองที่ชอบได้ทั้งสอง ก่อนอื่นเราก็ไปที่ตรงนี้นะครับผมสังเกตดีๆเขาเขียนว่าหน้าปัดนาฬิกาอ่าหน้าปัดนาฬิกาตรงนี้นะครับ อีกรอบนึง นี่มี สาม choice choice แรกก็คือ ธีมปัจจุบันที่เราเลือกจากระบบ มาดูกันว่าปัจจุบันเราเลือกอันนี้นะครับผม นี่ตรงเลยสวยมาก ส่วนตัวชอบมาริโออยู่แล้วก็ตั้งมาริโอนะครับ ต่อไปกดตรงนี้นั่นก็คือไอคอนของขวัญนะอีกรอบหนึ่งตรงนี้นะครับเป็นสีฟ้านะครับ นี่เลยน้องจะเป็นธีมต่างๆ ที่ระบบตั้งไว้แล้ว เราสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยเมื่อกี้มาริโออันนั้นก็คืออันที่ผมเลือกนะครับ มีเยอะมากให้เลือกหลายร้อยรายการเลยนะครับ ซึ่งสังเกตว่าคำว่าฟรีแสดงว่าเราไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งน่าจะต้องจ่ายตังค์แต่วันนี้เอา